เรามาบุกร้านอรรถสิทธิ์ บ้านนาแก้ว มาชมรถเก่าครับ โกดังอะไรมือสอง แยกทุกชิ้นนี่เซวิโก้ก็มี แยกใครอยากได้ล้อแม็ก ติดต่อได้ครับ
เออ อันนี้ก็เซอร์วิโก้นะ
โซนิกสองคัน นี่รถวิบากอะไรไม่รู้ อันซีร้อยอันซี เจ็ดสิบเลยนี่ มีโอแยกทุกคันนะครับอะไร ใครตามหาอะไรอะไร
โอ้ครับ
อาร์ ซี ก็มี
นี่ซูซูกิอาร์ซีฟีโน่
ฟีโน่ นี่มาดูร้อยยี่สิบห้า ขายทุกคัน ขายทุกอย่าง ฮอนด้าแดด อาร์ ซี ข้างในก็มีครับนี่ ซูเมอร์เอ็กก็ขายครับอันนี้ นี่ เวฟ สุดยอดเลย นี่ข้างในเยอะแยะมาดูข้างใน มานี่ครับ เวฟ ออโต้
นี่เวฟออโต้
ส่วนมากมีแต่ออโต้ครับเยอะ เวฟก็มี นี่ เครื่องก็ขายนะครับ อะไร เยอะแยะครับ สนใจติดต่อได้ อรรถสิทธิ์ เชียงกงบ้านนาแก้ว มาดูฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ นี่ส่วนมากเขามาถอดเอานะครับ เก็บปลายทางครับ ไม่มีโอนก่อนครับ เก็บปลายทางอย่างเดียวร้านนี้ ชัวร์ ถ้าของไม่ตรงปกสามารถ ส่งคืนมาได้ครับร้านนี้ อยากได้อะไรอะไรถอดเอา นี่ แอล เอส เอ็น เอส อาร์
เอ็น
เอ็น เอส อาร์ นี่
อืม
เซอร์วิโก้
เซอร์วิโก้นะครับ
ตัวนี้หายากครับ เสื้อตึก อันนี้ก็ เค อาร์ ครับ อยากได้อะไร
เค อาร์
อะไร ถอดได้ส่งได้ เก็บเงินปลายทางโทนิก นี่ เวฟก็มี ชุดไฟหัวฉีดอยากได้สั่งครับ เก็บปลายทาง นี่ อ้าวเวฟตัวเก่าตัวใหม่มันได้คลิก นี่อะไรนี่ เอ ร้อยเลยนี่ เอร้อยหรือ
เอร้อย
เอ แปดสิบ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดูป้าย อรรถสิทธิ์เบอร์โทรตามนี้ครับ ตามนั้นครับ ของเยอะแยะครับ สุดยอดมากเลยร้านนี้ ส่งจริง ถ้าไม่ตรงปกสามารถ เคลมได้ครับ สุดยอด มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ มา พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต มาครับนี่ อยู่คอกวัวด้วย แอล เอส อันนี้ไม่มีที่เก็บนะครับเลยมาจอดทิ้งไว้ เดี๋ยวค่อยล้างเอาไปเก็บ เยอะแยะครับ รถ นี่มาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ โซนิก หัว ซี บี นี่ ใครอยากได้ หัว ซี บี เอา โทรมาได้เลยครับนี่ ส่งทุกอย่าง ไม่มีเก็บปลายทาง อันนี้อะไรนี่ เวฟ เหมือนจะมีงูนี่แหละมันรกมากเลยทุกคน
อ่ะ
กลัวมากเลยนี่
พี่หมุนเข้าไปผมจะซูมเอา
ออโต้ก็มี เออ โดนชนอะไร นี่ มา ทุกคน มันเยอะมากเลยนี่มันขึ้นมาดูนี่ มาดูนี่ครับมือกล้อง
อันไหนพี่ชี้เลย
บรรยากาศ
ผมซูมให้
นี่ ของเยอะแยะ ฝั่งนู้นก็มีครับ ผมเดินไปไม่ได้ ของมันเยอะ
อ่าเห็นไหมครับ
เฮียเฮียบอกว่า
คุรุสภาก็มี
ส่งทุกอย่าง เก็บปลายทาง นี่ ร้อยยี่สิบห้านี่ อยากได้เท่าไหร่ เฮียบอก ส่งส่งอย่างเดียวไม่มีเก็บปลายทาง นี่ สุดยอดมาก อีกโกดังหนึ่งเดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูถ้ามีโอกาสนะครับว่างๆ ใครที่ชอบร้อยยี่สิบห้านี่ เยอะนะครับร้อยยี่สิบห้า สามสี่คัน นี่มาดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ดีม ดีม ดีมเขียว นี่เวฟนี่ มาดูเวฟนี่ใครอยากได้ชุดไฟ เยอะ สุดยอดมากเลย ร้านนี้ อรรถสิทธิ์
อรรถสิทธิ์เสียงกงนะครับเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับ
ไป
ร้านไหนบอกโอนก่อน คือโกงนะครับ ตามนั้น
ร้านนี้ไม่มีไม่มี
สุดยอด
ร้านนี้ไม่มีโอนก่อนครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับ ไปกลับแล้วครับ
ครับ ประมาณนี้
ไว้เจอกันใหม่